<laughs> มันมันเป็นดินทราย อันนี้เขาจะถมไหมอันนี้
บอมัน
อันนี้ดินไอ้น้ำมันมาเหรอ
ตอนน้ำมันมามันก็เลยมาทับ คนหาระวังหมาด้วยนั่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะอันนี้ผักหรือเปล่า ใช่ไหม
เออเพิ่นวานผัก ผักกาด
มันไม่ได้กัดเรา มันก็แค่
น้ำมันซัดมาไงมันมีทรายมา ผัก อย่าวิ่งดิ หรือว่ามันมันหยอกนี่นั่นน่ะ ไอ้มาร์ท
กลัวไง
เออมันหยอกเหมือนเหมือนไอ้ไปเลย เหมือนไอ้ไปเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสวรรณเขตครับ ตรงนั้นจะเป็นเมืองสวรรณเขตตรงนี้อยู่สะพานมิตรภาพนะครับไม่มีคลื่นเลย
มา
ตรงนี้ไม่มีคลื่นเลย ได้ไหมพี่แซคทำอะไร เดี๋ยวมันหยอกนี่นั่นเห็นมันมันอยากหยอก
ไป
น่ารักจุง
อืมเห็นไหมมันอยากหยอกอ่ะ
ซื้อหวยตัวไหนจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
พ่อมัน
ทรายทรายดินเนี้ยมันมาจากไหนอะ
มันจากนั่นไงมาจากน้ำเนี่ย
ฮะ
แต่มันนุ่ม
พี่แซคทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปให้เขา
เอาทำไมถ่ายนานจัง
พ่อหนูมันมีงานหนึ่งนะ มันเป็นแบบ
เฮ้ยพ่อมามันฉลาด และเสียงกล่อง
โอ้โหนู่นน่ะไม่อายน้ำเห็นไหม นู่นตรงนู้นน่ะ
น้ำอันนี้มันจะหมดไหม
อืม
มันเคยหมดไหมน้ำผม
ไม่หมดเลยน้ำโขงมันจะไม่แห้งเลย
ทำไมรู้อะ
เอาเรามากี่กี่ทีกี่ทีมันก็ไม่เคยแห้งอ่ะ
ทำไมไม่มาล่ะ
พ่อดูจับแล้ว พ่อรู้ไหมตอนหนูไปสอบธรรมะหนูก็ได้เลขแปดเก้า
อุ้ยแบบทำไม
ไปฝั่งนี้ครับไปฝั่งนี้ครับไปด้านข้างด้านข้าง
ไปจับ
ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ครับมันจะลื่น
ไม่ใช่จะลื่นตึ๊บ
แซกแซกจับจับพ่อหน่อยเออ
คุณพ่อ มีครั้งหนึ่งที่หนูเห็นพ่อเห็นอันที่มันมีคนดังนั่นแหละมันมีคนดังด้วย
เหรอ
เอออยากไป
อยากไปไหน
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็บอกพ่อ
อันนี้คืออะไร
อันที่มันเป็นฮะ
เนี่ย ไปขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว เดินขึ้นไปเลย
เสียหายใจ
มันหยอกไง มันหยอก
ต่อไปก็
ไหน มันหยอกมันหยอกมันไม่กัดหรอก ดูแล้วมันไม่กัด
มันขึ้นมาเลย
เนี่ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่ง
เหนื่อยไหม แล้วจะเดินไปไหนอีก
ไม่รู้อะ แล้วก็ ไปโรบินสัน
ไม่ไป
ไปเล่นไวกิ้ง
ไม่เอา เราจะไปมันจะไปกินในนั่นทันเหรอ กินนั่นหมูกระทะน่ะ ไม่
พอแล้ว
หืม เฮ้ย เนี่ย หรือใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้อะ เดินไปนู่นไปไปเดินดูตลาดไป นั่นไง มี มี ไปเดินดู
แล้วก็กลับเหรอ
อืม
มาแค่นี้
แล้วก็มาไปกิน แล้วก็ไปกินนะ
หมูไปละลอยนะครับหมูไปละลอย ห้าสิบบาท
สั่งมากินที่บ้านเหรอ
ไม่รู้สิ
ก็ไปซื้อเลย
ไม่รู้สิ หึ ไม่ตรงนี้แหละ
ไปรอมันแล้ว
เป็นล้ออะไร หึ
กินที่บ้านกินตรงไหนอ่ะ
เอา กินตรงไหนอ่ะ
กินที่บ้านมันไม่ได้ feel อ่ะ
หึ
กินที่บ้านมันไม่ได้ feel อ่ะ
ทำไมนะ
กินที่บ้านมันไม่ได้ feel
ฟิวอะไร
feel ในการกิน
เอ้าทำไมยังไม่ไม่ได้ฟิว
ก็นั่งแต่กินในบ้าน
หึ
มันก็เบื่อ
เบื่ออะไรอ่ะ หึเบื่ออะไรจ๊ะ
นั่งกินตรงนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ยไอ้นี่นี่
ไม่ได้เหรอ
อันนั้นไง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ไปกินที่บ้านดีกว่า อร่อยกว่า <coughs> อร่อยกว่าไม่ได้ขับรถด้วย โอเคไหม สะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาว สวัสดีครับ เอ่อมามุกดาหารครับ มุกดาหารครับพี่น้อง สะพานมิตรภาพไทยลาวครับ มาหาซื้อของครับพี่ มาซื้อของเมืองน้ำโขงครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสะหวันนะเขตนะครับพี่น้อง เมืองสะหวันนะเขตครับ อยู่ติดชายแดนในบ้านผม นี่ตลาดยามแลง ตลาดริมโขง ตลาดริมโขงครับ เดินเที่ยวตลาดริมโขง <laughs> มาหาสาวลาวครับพ่อครัว หาสาวลาวครับ อยู่ใกล้ๆครับพ่อครัวขี่รถมาแป๊บเดียวเองครับประมาณ สามสิบกว่าโลครับออกจากบ้านมาครับ พาลูกมา แม่น้ำโขงครับมาหากินข้าว หากินข้าว กินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงริมโขง แบบ อันนี้ครับ ครับผม บรรยากาศได้บรรยากาศครับได้บรรยากาศได้ฟีลครับ นั่งริมโขงชิลๆนะริมริมอ่าน้ำโขงครับ นั่งเล่น ไส้กรอกไส้กรอกครับผม หากินข้าวริมโขงครับ ริมแม่น้ำโขงบรรยากาศดีเลยพี่น้อง ไปไหน
ไปเดินนี่ไง
เอา ซื้ออะไรนะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูบอก
ที่มันเป็นที่วางโทรศัพท์มัน
ไหน
หกสิบบาทอ่ะ
ไหน
อืม
เดี๋ยวมาก่อนนะไปก่อน
ที่มันเกาะโทรศัพท์
ทำไม ในแม่ไปไหน เอาแม่กินอะไร แม่ซื้ออะไร <laughs> อันนี้เขาลอยดอกบัวกัน
คืออะไร
เขาจะทำท่าท่าลอยดอกบัวให้ปู่ย่านาคาไง มาเด้อพี่น้องผมสิพามานั่งแบบ ชิลๆกิน
มันได้ฟิลแต่อยู่
กับข้าวตอนเย็นฮะ
แต่อยู่บ้านหนูขอกินด้านนอกได้ไหม
ฮะ
ด้านนอก
ทำไมต้องกินด้านนอก
ด้านในไม่ได้ฟิล ไม่ค่อยดี
จั่งซี้คนบ่เลยบ่ได้ใช้ประโยชน์ ยามมื้อแลงเขาจั่งมาตั้ง
อันนี้คือตั้งแล้วไง
เอา
ตั้งแล้วนี้นี่ ฮะ
เราสิไปไสอีก เมือบ่
ก็กลับมาแล้วไปเพราะว่ามันต้อง
มันสิค่ำ
ไปหันว่ามันเตะ
ไกลเดะ
ว่าไกลดอก
มีมีหยังมีแต่อันเดียวกันเบิด
แม่นครับ อันนี้มีหมูกระทะ มีหมูจุ่ม มี อู้ หลายอย่างครับ แนวกิน บ่แพงครับ ของบ่แพง พี่น้องมาเที่ยวติล่ะครับ สิพามากิน <chuckles> ได้บรรยากาศเดะ ได้นั่ง นั่งอยู่ริมโขงนี่ครับ นั่งริมโขงลมพัด โอ้ เย็นดีครับ สบายดี
อะไรอ้วนกินอะไร
เบิ่ง อันนั้นก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ
เอา
หือ
ฮัลโหล รีบกลับจะได้ อยู่ไหน
อ้าว ซื้ออะไรครับ
จะอยู่ใส่
<chuckles> อ้าว
จะอยู่ใส่
ฮะ มื้อคืนบ่ได้บ่ครับค่าน้ำมัน ได้บ่มื้อคืนนี้
จะจะอยู่ใส่
<chuckles> มื้อคืนได้อยู่บ่ค่าน้ำมันน่ะ <chuckles>
โอ้อันอันนี้ผักกินกับลาบว่ะ
ลาบอิหยัง
ลาบว่ะ
อ๋อ
พ่อ
เดี๋ยวเราไปเดิน <chuckles> อย่าครับผม ครับ ซื้ออะไรจ๊ะ หนูจะเอาอะไรลูก
ที่นั่งเลยค่ะจะเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่มยำส้ม
อ๋อ ครับผม
พ่อ
<chuckles> ครับผม อา
ด้านล่างว่าง
เอิ่มน้องหนูรู้
ว่า
กลับมานี่ก่อน
ว่าอะไร
กลับมาทางนี้
ไปไหน
ถ้าโดนมีอีกแล้วถ้าเราเห็นร้านนั้นใช่ไหม
เออ
ถ้าเราเห็น แล้วก็ถามเขาว่า
ไปซื้อไส้กรอกดีไหม
หนูว่า
ไปซื้อที่นี่ประจำครับผม อยู่นี่แหละ นี่ ๆ อยู่หลังนี่ อยู่กางเกง ทางนี้แหละ เอา เราเอาไส้กรอก
ตามใจเลย
หือ ใคร
เอาไม่เฮี้ยน
เขาบอกว่า
ไปเมื่อบ้านจะไปกินไก่ย่างไปซื้อเองว่าเห็นว่าข้ากินน้ำเด้อ
เอ้า
ให้กินตอนเย็นไหม
ถ้าเราแบบไหนต้อง
กินอะไร
เนื้อย่างไม่ให้กินเขาจะกินที่มามากินกินน้องพาไม่ก็ไปไหนต้องให้กินด้วย
ถ้างั้นถ้าผมก็ไม่ต้องมา
อ้าว
ไม่ล้างให้ด้วย
อ้าว อะไรอะ อ้าว พ่อเห็นไส้กรอกอยู่ตรงไหนอะ ฮะ ไส้กรอกย่างเนี่ย
นั่นไง
ตรงไหน
นั่งได้นะคะ
ฮะ ซื้ออะไร
สั่งเอาอยู่บาท
ไหน ตรงไหน
นี่ทางนี้
ไม่ใช่ พ่อจะซื้อไส้กรอก โอ้ เอ้า
แล้วเมื่อตะกี้พ่อ
พ่อเห็นไส้กรอกคือไสวะ
พูดมัน
หึไปไปซื้อให้พ่อหน่อยเอาตังค์กับแม่หน่อยไป ซื้อไส้กรอกย่างไส้กรอกปิ้งอะ
ใบเตยแก้วพี่คือสิยิ้มหวาน
ไป
คือสิหวานเป็นพิเศษ
มานี่
<laughs> แซวเลยค่ะ
ได้หลายวันนะคะเป็นนานๆทำบุญแล้ว
อืมลมพัดเย็นสบาย ริมฝั่ง
ทำไมวันไหนมันต้องลมแรง
หึ
พ่อวันไหนมันไม่มีอันนี้มาขายแล้ว
ขายอะไร
อันนี้มันเป็นเหลี่ยม
เดี๋ยวเราค่อยเอาพ่อไข่พ่ออันนี้ก่อน
ขายข้าว
อืม โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหม
อืม
หนูโอเคไหมลูก
เออจะถามดู
โอเคจริงๆไหม
แน่นอนสิ
จริงๆไหมลูก
อืมหนูจะไม่
เนี่ย
ถ้าพ่อได้เงินหนู
แน่นอนไหม
จะไป ถ้าพ่อได้เงินหนูก็จะไปซื้อซื้อของกินจะไม่ซื้อของเล่น
โอ้
กับไอจะไปซื้อไอโฟน
โหลมแรงมากเลย
จะไปหาพี่มอสอ่ะ
ลมแห้งพี่น้อง ลมแรงมากเลยครับ
แต่เอาเหอะ พ่อรู้ปะ
อืม
คนที่เขาอะเออ พ่อเห็นรถคันสีแดงไหม
ทำไม
แม่บอกว่าเมื่อคืนแม่อะไรที่เราดูอ่ะ
เป็นไร
ไอที่รถสีแดงกับที่มีที่มันมีรอยแตกตั้งเยอะอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
เป็นเพราะอะไร
เขาตำอะไรหรือเปล่า
บรรยากาศ
พ่อหนูไม่เคยขึ้นอันนี้เลยอ่ะ
จะขึ้นไปทำไมลูก พ่อก็ยังไม่เคยขึ้นเลย
ก็ยังไม่เคย
นะ ดูรถรถข้ามโขงไป
โอ้โหประตูก็ไม่ปิดด้วยนะ
นะ ดูไม่ผิดเลยแหละ
ทำไมเสียง ว่า
เราเดินไปรถไหม ไปเราเดินไปรถไหมไม่เอา เดี๋ยวแม่ก็มาละ ไป อันนี้มาไหว้ปู่พญานาคนะครับมาไหว้นะครับพาลูกมาไหว้พี่น้อง พญานาคครับ สะพานมิตรภาพบรรยากาศดีพี่น้อง
พ่ออะไรอะไรอ่ะ
นะครับลมพัดเย็นสบายดี พี่น้องครับ นะครับนี่เดี๋ยวนะ เสาต้นที่สิบเอ็ดหนึ่งสอง
แต่ว่าจะบอกพ่ออยู่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด นะฮะเสาอยู่ประมาณกลางๆนะครับเสาต้นที่สิบ เอ็ดเนาะเพิ่นว่านะครับ นะฮะ ผู้ใดบ่บ่เชื่อนะครับบ่เชื่อนะครับถ้าเป็นอยู่ สะพานมิตรภาพ นะฮะริมโขง ริมโขงนะครับริมอ่าสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ของ มุกดาหาร สะหวันนะเขตนะครับ
อะไรนะคะยี่สิบบาทจ้า
มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับที่ นี่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับผมก็เชื่อผมเชื่ออยู่แล้วครับเพราะว่า อ่า
พี่พ่อหนูเห็นว่าด้วย
บ่รู้ว่ามันมันมีความรู้สึกจั่งใดครับแต่มีความรู้สึก มีความรู้สึกที่ อ่า
เหมือนแปลกๆตรงนี้
ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีความ รู้สึก มีความรู้สึกที่ อะไร พิเศษนะครับที่ ที่มีอยู่นี่นะครับเนาะพี่น้อง นะครับอ่าหลายๆบางคนอาจจะบ่เชื่อนะครับแต่ว่าผม เชื่อในสิ่งเหล่านี้นะครับว่าเอ่อท่านมีอยู่จริงณสถานที่แห่งนี้นะครับ
พ่อค่ะ
อ่าสะพานมิตรภาพ ไทยลาวอ่ามุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับเนาะ นะครับถ้ามีโอกาสก็คือมาพากันมานะครับเด้อพี่น้อง มาไหว้มาขอนะครับ มาขอเอาเด้อพี่น้องอย่าสมาบนมาบานเด้อ นะครับถ้ามาน่ะบ่ให้บนบานศาลกล่าวเดะ มาขอเอาโลดครับ ขอเอาขอเอากับปู่นะครับ เนี่ยครับ ณตรงนี้นะครับ นะครับ ให้เชื่อนะครับเชื่อในสิ่งที่ที่เฮ็ดนะครับเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อนะครับ อ่าผมเชื่อว่าปู่อยู่นี่มีจริงนะครับมีจริง นะครับมายามใดก็ รู้สึกว่า อ่าประทับใจหรือว่ามีความ ศรัทธานะครับในจุดนี้นะครับ แล้วก็มาก็คือ ได้ครับ ขอเอาอยากได้อะไรก็ขอเอา นี่ นะครับผม
พูดเองนะ
อยากได้อะไรก็ขอเอาครับ
พูดเองนะ
ขอเอาสิลูกขออย่างหนูอยากได้อะไรจ๊ะ
ขอเอาขนมก็พอ
<chuckles>
อี
อย่าไปนะรถรถรถมานะครับ นี่คือสะพานมิตรภาพไทยลายไทยลาวนะครับ มุกดาหารสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตกลับแล้วครับพี่น้องค่ำแล้วสิกลับแล้วครับอืม
อืม
กลับแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่าส่ำนี้ครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม